เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องธรรมเรื่องวินัยเนี่ย ถ้าจะพูดถึงอยู่ในคัมภีร์นี่บัญญัติไว้เลยนะ เขียนไว้เลยนะอยู่ในคัมภีร์นี่นะ ว่าพระวินัยเนี่ย คืออายุของพระพุทธศาสนาว่างี้นะ นี่ในคัมภีร์ที่เขียนไว้เนี่ยพระวินัยคืออายุคือพระวินัยของพระนี่คืออายุของพระพุทธศาสนา ถ้าวินัยตั้งอยู่ พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่ บันทึกไว้งั้น แต่พวกเรานี่ไม่เข้าใจไงพวกพระเรานี่นะ เนี่ย ก็พ่อจึงไม่ลงใจนั่นแหละพ่อแม่ครูอาจารย์และหมู่คณะนี่ก็เรื่องนี้นะ ก็ไหนบอกว่าพากันเรียนมากนี่ใช่ไหมล่ะ ก็บอกอย่างชัดแจ้งอยู่แล้ว ว่า พระวินัยนี่คืออายุของพระพุทธศาสนา เมื่อพระวินัยตั้งอยู่พุทธศาสนาก็พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่นะ เมื่อพระวินัยไม่ตั้งอยู่พระพุทธศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่นะลูกนะ อันนี้เรานึกถึงตอนไม่น่า ช่วงที่ เราอยู่ป่านี่มันจึงอลังการงานสร้างด้วยเสียงสังเสียงระฆังเสียงฆ้องเสียงอะไร เนี่ย ก็เพราะความบริสุทธิ์ของศีลนี่นะ เพราะเรานี่เข้มงวดกว่ากันตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสมาเลยเรื่องศีลนี่นะ ทีนี้พอมาศึกษาภายหลังนี่โอ้เป็นอย่างนี้จริงนะ พระวินัยคืออายุของพระพุทธศาสนานะ เมื่อพระวินัยตั้งอยู่ พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่ได้เนี่ย นี่น่าพวกกายทิพย์จึงอาราธนานิมนต์เรา จึงใจซองสรรเสริญเราขณะที่เราอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียว เนี่ยเรื่องของเรื่องมัน แล้วพ่อแม่ครูรูปอื่นไม่เห็นว่าจะเป็นเหมือนเราใช่ไหมล่ะหรือว่าเป็นอยู่แต่ว่าองค์ท่านไม่พูดก็ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมนะ แต่เรานี่ว่ามันมหัศจรรย์ในธรรมในวินัยไง นั่นน่ะมันก็จะเป็นต้องพูดนะลูกนะถ้าไม่พูดนี่ มันก็จะเหมือนกับทำลาย หลักพระวินัยก็เหมือนทำลายพระพุทธศาสนา ก็ลองดูที่เอ้าเราไม่มีพระวินัยเลยเนี่ยพระเนี่ยออกมาก็ดังที่เห็นนี่ทั่วโลกดินแดนเหมือนเดี๋ยวนี้นะ แล้วอะไรล่ะเป็นตัวที่ทำให้ศาสนาเจริญ เขาก็บอกว่าวัดวาอารามการก่อสร้างแต่เป็นคนดูมันไม่ใช่นี่ ศาสนาที่จะเจริญรุ่งเรืองหรือว่าอายุยาวนานต่อไปได้ชั่วลูกชั่วหลาน ครบ 5,000 ปีหรือเลย 5,000 ปีไปมันก็ต้องอาศัยพระวินัยอย่างเดียว เพราะพระวินัยคืออายุของพระพุทธศาสนานั่น ที่ว่าอยู่ในคัมภีร์เนี่ยเขียนไว้อย่างนั้น ว่าพระวินัยนี่ คืออายุของพระพุทธศาสนาถ้าพระวินัยตั้งอยู่ พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่นี่ถ้าจะพูดถึง อย่างนี้ทำไมจึงไม่พากันดูจุดนั้นใช่ไหมล่ะแล้วทำไมจึงพากันละหลวมอ่ะ เนี่ยบัญญัติเพิ่มเพิกถอน ก็สิ่งที่พระเจ้าบัญญัติแล้วก็เพิกถอนเพิกถอนเพิกถอนนี่ก็บัญญัติเพิ่มในสิ่งที่ไร้สาระ แล้วพระพุทธศาสนาจะยืนยาวได้ยังไงนั่น ก็ผู้ที่เรียนมากก็น่าจะระลึกถึงจุดนั้นแล้วก็นำมาเพื่อปฏิบัติก็มีบาลีด้วย ถ้าจะพูดถึงน่ะ แล้วทำไมจึงไปพากันข้ามกายตัวนั้นน่ะ แล้วเอาอย่างอื่นเข้ามาครอบงำหมดครอบงำหมดนั่น แล้วอะไรเป็นตัวตั้งอยู่ล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่ กุฏิวิหารใหญ่เจดีย์ใหญ่นี่ก็ไม่มีเนี่ย นั่นเพราะท่านจะพูดถึงนี่ก็พระวินัยนั่นน่ะเป็นอายุของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าศาลาใหญ่ เป็นอายุของพระพุทธศาสนาหรือโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองคืออายุของพระพุทธศาสนาถ้าจะพูดถึงตำราอันนี้ก็ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมเนี่ย นั่นก็พอศึกษาปั๊บมันก็ลงใจปั๊บนี่มันก็ถึงใจปั๊บนั่นมันก็ฝังลึกปั๊บลงไปนั่นน่ะ มีหน้าเราอยู่ว่าอยู่เขารูปเดียวเราจึงไม่เหมือนหมู่ด้วยประการทั้งปวง พวกช้างพวกเสือพวกงูต่างๆมันจึงเคารพเราอะ ไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าทำลายถึงเข้าใกล้มันก็พองกหัวมันก็ที่มันรู้อะ แล้วมันก็ค่อยเลื้อยไปแล้วก็ไม่มารบกวนอีกแม้มันมาอีกมันก็มา ชะโงกหัวดูแล้วมันก็ไปเนี่ย แต่เมื่อพวกช้างนี่อยู่ที่ภูหลวงนี่หรืออยู่ทุ่งใหญ่เดสวนนี่ ถ้ามันรู้ว่าหลวงปู่อยู่จุดใดนี่มันไม่เข้าใกล้เลยอ่ะ เหมือนกับมันรู้เนี่ยพวกช้างพวกเสือพวกสัตว์ร้ายนี่ มันไม่เข้าใกล้เลยอ่ะได้ยินแต่เสียง ทั้งที่ทางผ่านมันมาตลอดตลอดเหมือนภูหลวงนี่ เราก็เดินขึ้นเดินลงอยู่กับทางช้างตลอดมันก็มาทุกวัน แต่มันไม่ยอมลงมาเลยเดือนหนึ่งเราอยู่มันก็ไม่ยอมลงมาทุ่งใหญ่เหมือนกัน ขนาดเราเดินผ่านที่ ว่าไอ้เนี่ยไอ้ทุ่งใหญ่ไอ้นั่นชายแดนพม่านั่นไอ้งาเดี่ยวเหมือนกันนั่นน่ะ เราก็เดินไปกับตัวไอ้ทางของช้างไปนั่นน่ะ แต่ไม่เคยเจอสักที ก็แสดงว่ามันหลบเรา มันรู้อ่ะ มันรู้ว่าเรานี่ จะเป็นผู้รักษาพระวินัยเพราะพระวินัยนั้น เป็นอายุของพระพุทธศาสนา นั่นถ้ามีเราอยู่นี่ พระพุทธศาสนา ต้องเจริญและยืดยาวไปพักหนึ่งนะทำนองนี้แหละ อย่างนั้นพระจึงพูดได้ว่าเราจะอยู่เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา นั่นต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวไปสักพักหนึ่งชั่วอายุเราก็ยังดีนะ นี่ตัวนั้นแหละตอนนั้นก็ไปคุยกับมหา ครูอาจารย์มหาก็พูดถึงเรื่องนี้นะพูดถึงเรื่องนี้แหละ ก็พูดถึงว่าอีก100 ปีนี่ผมคิดว่าพระพุทธศาสนา จะคงจะไม่เหลือ เหมือนประเทศอื่น ถ้าพระพุทธศาสนาไม่เหลือเขาก็จะทำลายเจดีย์ทำลาย พวกพระบรมสารีริกธาตุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุของพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านยังก็ไปฝังลึกไว้ ไม่แน่ท่านพูดอย่างนี้นะไม่แน่ เราก็นึกตึกตองดู เอ้าเราก็ไม่ได้อยู่ถึง100 ปีนี่ ใช่ไหมล่ะ แต่อายุเราก็มีแค่นั้นแหละ70-80 ปีสูงสุดก็90 ปีนี่ก็อยู่นี่แหละมันก็อยู่แค่นี้นะ แล้วก็เมื่อพระพุทธศาสนาเสื่อมไปล่ะ ไว้มันก็เสื่อมดังที่เห็นเนี่ยนะ ก็ไม่เห็นว่าพระวัดวาอารามใดที่ถือธรรมถือวินัยเลย ยกไปเนี่ยก็หม่อมนะอาจจะมีอยู่แต่เรายังไม่เห็นนะ ก็ออกมาก็ยังที่เห็นน่ะนะ ก็มีแต่การก่อสร้างการก่อสร้างอันนี้เหลือคือ อายุของพระพุทธศาสนาไปค้นในตำรามันไม่มีนี่เราพูดนี่นะนี่เราพูดด้วยความเป็นจริงนะแต่ใครจะค้านก็ค้านแต่ไม่ใช่ศิวเทวทัตก็คงไม่มีใครค้านนี่นะ เนี่ย ก็ไปค้นดูที่ในคัมภีร์ใบลานนั่นนะ ก็บอกว่าพระวินัยคืออายุของพระพุทธศาสนา เมื่อพระวินัยตั้งอยู่พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่นั่นก็ว่างั้นนะแล้วจะว่ายังไงอีกอ่ะ นั่นอย่าเชื่อเรื่องตำราแต่มันก็เป็นความจริงอย่างนั้น เราอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวนี่โหนี่โอ้มีนะพวกสัตว์นี่อย่าว่ามันงี่เง่านะมันฉลาดกว่ามนุษย์นะนี่ที่จะพูดถึงนั่นไม่งั้นมันก็ทำอันตรายหลวงปู่เลยสิ นี่พูดเนี่ยฟังแบบโจ่งแจ้งเลยแบบตรงๆเลยนี่นะ ไม่งั้นมันก็ฆ่าเราอยู่ในป่าในเขาแล้วนี่ขนาดช้างนี่พอเราเดินผ่านปุ๊บมันได้กลิ่นเราปั๊บมันหลบปั๊บเลยอ่ะทุ่งใหญ่นเรศวรก็ตาม หรือว่าอยู่ที่ชายแดนพม่าที่ไอ้งาเดี่ยวที่มันยิงไม่ออกก็ตามนี่ที่พวกทหารพม่าทหารที่ชายแดนพูดให้หลวงปู่ฟัง นี่ก็เนี่ยที่ภูหลวงเหมือนกันนี่ โอ้พระตายกี่รูปล่ะ แต่พอ มันได้กลิ่นเราเท่านั้นปั๊บมันหลบปั๊บเลย มันไม่ยอมให้เราเห็นมันเลยอ่ะ เนี่ย นี่คือมหัศจรรย์ตัวนั้นแหละนู่นเสียงร้องอยู่นั้นว่ายังอยู่นะยังไม่ไปไหน นั่นหรือมันจะมาแอบดูเราในช่วงกลางคืนเราก็ไม่ทราบอ่ะแต่ไม่เห็นรอยมันนะได้ยินแต่เสียงร้องอยู่สันแปรข้างบนที่ภูหลวง ทีนี้เวลาเราจากมาแล้วล่ะมันเป็นยังไงเนี่ยคนละแบบนั่นแต่พระก็ตายเรื่อยพระก็ตายเรื่อยนะเพราะว่าช้างกลุ่มนี้เหยียบพระตาย นั่นไล่ เหยียบไล่ทำลายพระนั่นเนี่ยก็กลุ่มเดียวกันนี่แหละที่ภูหลวงนี่แต่สำหรับหลวงปู่ทำไมมันจึงข้ามล่ะ ทำไมมันจึงเคารพล่ะ ไม่ทำลายล่ะ นี่เรื่องของเรื่องมันก็น่านึกตึกตองนะลูกนะก็เพราะว่าเราถือพระวินัยเป็นใหญ่ นี่เราถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ เราไม่ได้ถือใครเป็นใหญ่ทั้งนั้นนะ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ยกไว้เนื้อก็เนื้อก็หม่อมนะแล้วก็เคารพไม่หมดนั่นแหละแต่พูดถึงนะ ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์ไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัยเราก็แค่กราบแค่นั้นแหละแต่ให้ความเคารพเทิดทูนสูงสุด นี่เราก็ไม่เล่นเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้แตกแยกสามัคคีใช่ไหมเราไม่ได้ทำสังฆเภทนี่ เราอยู่ด้วยธรรมอยู่ด้วยวินัยของเราเพราะเราอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวเราดีอย่างนี้เราโดดเด่นอย่างนี้ด้วยธรรมด้วยวินัยของเราเราก็เอาตามนี่แหละนี่มันก็ลงตรงนั้นแหละนี่พูดให้ลูกให้หลานฟังนี่คือความเป็นจริง อย่างนี้ว่ามาค้นดูอ๋อมันเป็นอย่างนั้นจริง นั่นพระวินัย คืออายุของพระพุทธศาสนา ถ้าพระวินัยตั้งอยู่พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่มิน่า พวกกายทิพย์จึงห้อมล้อมเราอยู่ป่าอยู่เขานี่ เราตกหน้าผานี่ก็เหมือนกับมีใครมา ชูไว้ทั้งหมดนะนี่นะอัศจรรย์ตอนนั้นแหละตกหน้าผามาสูงๆที่ลูกเห็นนั่น มันเหมือนมีคนมาจับไว้เลยนะมันก็ค่อยลอยลงมาลอยลงมาแล้วก็วางไว้นั่นในความรู้สึกนะ ไม่มีคำว่า อาพาธหรือว่า อะไรที่ว่าถลอกปอกเปิกอะไรมากมายนักเนี่ยนั่นเห็นไหมนะนี่มันขนาดมีหินล้วนๆนะหินหน้าผาที่ว่าแหลมๆที่ลูกไปเห็นน่ะ ที่ภูหลวงนั่น ที่ผาน้ำตกนั่นนะมันก็ไม่มีว่าเราจะเป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เป็นปกติอยู่งั้น อยู่ทุ่งใหญ่นเรศวรอยู่ห้วยขาแข้ง นั่นเดินข้ามทุ่งใหญ่นเรศวร หรือว่าชายแดนพม่าหรือทางฝ่ายประเทศลาว ก็ไม่เห็นว่ามันมีสิ่งไหนที่มาทำร้ายเรา ขนาดเสียงผีกองกอยนี่ร้องสนั่นอยู่ตลอดนี่นะ เสียงกองกอยกองกอยกองกอยนี่ตลอดนั่นนี่กลุ่มนี้เนี่ยที่เลยนี่ไปนี่ที่แถวไอ้นี่ไปนี่ ที่แถวที่ไอ้ป่า ลึกที่เข้ามาทางประเทศไทยนี่ ที่เลยที่ อะไรล่ะเนี่ยที่เลยจังหวัดเลยภาคจังหวัดเลยไปนั่น นั่นไอ้กลุ่มนั้นเยอะนะ เสียงผีกองกอยเสียง พวกไอ้งูจงอางอยู่โอ้ยร้องนี่เหมือนกับ ฟังเพลงเลยล่ะนี่เรานี่นะ ป่าใหญ่นะแถวนั้นนะ รถไม่สามารถจะไปได้นอกจากรถโฟนี่ที่เราไปสลบอยู่กลางป่านั่นนะ พอรู้สึกตัวขึ้นก็ฝนมันตกไม่น่าที่เราไม่รู้สึกตัวนั่นนะฝนตกก็ช่วงเช้านี่ฝนตกถูกตัวเราเนี่ยเราก็เลยรู้สึกตัวเพราะเราสลบตั้งแต่เที่ยงคืนมั่ง เราไม่รู้เรื่องเลยเพราะบาตรก็ตั้งอยู่นะแล้วก็หมอบอยู่งั้นนะเนี่ยเพราะว่าฝ่าเท้าเรามันเลือดอาบหมดแล้ว ในช่วงที่ก่อนที่นั่นนะก่อนที่จะไปถึงเจ้าตู่ที่จะรับเรานั่นนะเนี่ย เห็นไหมลูกนั่นนะ ก็แสดงว่า พระวินัยนี่เป็นอายุของพระพุทธศาสนาจริง พระวินัยนี่จึงรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติ เนี่ย ก็เพราะว่าพระวินัยนี่คือตัวแทนของพระพุทธเจ้า คือธรรมคือวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าพระศาสดาได้ตายจากพวกเราไปเนี่ยเขาทำวินัยยังอยู่นั่น มีหน้าหลวงปู่จึงแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งตลอดมาแม้อดน้ำนี่ก็เพียงสลบคือเขาอยากจะเห็นความอดทนความอดกลั้นความจริงจังของเราแค่นั้นเอง แต่ถ้าทำให้เราตายนี่อุ้ยเราคงตายนานแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงเนี่ยอดข้าวเพราะไม่มีใครใส่บาตรจนสลบ นั่นไม่มีน้ำไม่มีน้ำฉันก็มาสลบอยู่ที่เนี่ยทางลงมาจากไอ้ดอยแม่กาสลองนี่ก็มาสลบที่ทางเข้าไปทางแม่จันนี่นะเราขนาดนั้นเรานี่คือพร้อมหมดเลยถ้างั้นเราก็ตายแล้วที่นั่น ก็ทำวินัยเนี่ย เลิศประเสริฐเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าพ่อเรานี่ดูแลเราอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ลงใจที่ก็ลงใจในภาคปฏิบัตินี่เนี่ยไม่ใช่ว่าลงใจในคัมภีร์ใบลานโดยถ่ายเดียวเนี่ยลงใจในภาคปฏิบัติเพราะเราได้ปฏิบัติอย่างนั้นเราเห็นอย่างนั้นแล้วก็แคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งด้วยธรรมด้วยวินัยนั่น พอศึกษาก็ลงใจปั๊บนั่นฝังลึกปั๊บเลยนั่นก็เพราะว่าพระวินัยนี่ เป็นอายุของพระพุทธศาสนา ถ้าพระวินัยตั้งอยู่พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่นั่นมันก็ลงแต่นั้นน่ะ นี่ก็มีบาลีอ่านไปด้วยเราพิจารณาไตร่ตรองดูโอ้ทำไมนะครูบาอาจารย์จึงไม่ยกพระวินัยนั้นเป็นใหญ่อะ ใช่ไหมล่ะ ยกไว้นั้นก็หม่อมนะ แม้หากองค์ท่านสิ้นภพสิ้นชาติ ก็น่าจะเอาพระวินัยเป็นใหญ่ ก็เพราะว่าพระวินัยนั้น เป็นอายุของพระพุทธศาสนา หากแม้สิ้นภพสิ้นชาติแล้ว ลืมศาสดาตัวเองหรือ นั่นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกให้กับหลานไหมล่ะนั่นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ของกลุ่มของพุทธศาสนาทั่วโลกไหมล่ะอย่างทำนองนี้นะ มันน่าจะคิดได้เราไม่คิดเหมือนหมู่นะเรานี่พอจะพูดถึงเรื่องพระวินัยนี่เราจะต้องรักษาไว้ เทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมฝากผีฝากไข้ลงที่นั่นเลยจะพูดง่ายๆนะ คือว่าจมหัวจมท้ายเลยเนี่ย เอาตายวัดเลยในนั่นนะ นี่คือเหมือนอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวนี่ ถ้า เนี่ย ศีลเราไม่บริสุทธิ์ ป่านนี้เราคงเป็นอย่างอื่นไป เราจมหัวจมท้ายแล้วฝากผีฝากไข้ลงนั่นเลยเรานี่นะ เราจะไม่ยอมให้ศีลเราด่างพร้อย ตั้งสัตว์แน่ป่าแน่เขานี่ ถ้า ศีลเราขาดศีลเราด่างพร้อยศีลเราทะลุด้วยเหตุอื่น เราขอชีวิตแลกนะ คือด้วยเหตุอื่นที่บอกว่ามีผู้หญิงมาปลุกปั้มมาทำลายเพราะพวกชาวเขานี่ นั่นหรือเกิดเหตุว่า เรานี้เผลอเลอจริงๆเผลอเลอแบบชนิดที่มีเจตนาลามกจกกระเปดนะนี่เราพูดไปเนี่ยเผลอเลอแบบสติ เผลอเลอด้วยเจตนาลามกจกกระเปดที่ไปคิดที่จะ ละเมิดอาบัติ อยู่ในป่าในเขาเนี่ยช่วงที่อยู่ในป่าในเขานี่พูดให้ฟังนี่แล้วขอตายซะนี่ตอนนี้เลยหลวงปู่นี่นะเนี่ยเอาความเป็นจริงว่าขนาดนั้นนะนี่พูดให้ลูกหลานฟังเนี่ยนะ มีหน้าเราจึงแคล้วคลาดตลอดรอดฟัง เรามาศึกษาภายหลังนี่จึงเกิดปีติขนพองสยองก้าวเรื่องนี้ เนี่ยก็พอพูดธรรมะกับพ่อแม่ครูอาจารย์นี่น้อยมากผู้ที่จะใฝ่ฝันหรือผู้ที่จะพูดเรื่องธรรมะในเรื่องมรรคเรื่องผลส่วนมากพูดถึงเรื่องก่อสร้าง เนี่ยก็เรื่องก่อสร้างเป็นใหญ่เอาเรื่องก่อสร้างนี่เหรอเป็นอายุของพระพุทธศาสนา เป็นของแท้ เนี่ยก็อยากจะถามพ่อแม่ครูทั่วโลกนี่แหละ ก็ไม่มีในหลักคำสอนด้วย ถ้าจะพูดถึง หากจะเป็นถาวรวัตถุในพุทธศาสนามันก็ไม่ได้ยืดยาวเหมือนที่บัญญัติไว้ ใช่ไหมล่ะ มันไม่ยืดยาวเหมือนธรรมเหมือนวินัย ถ้าพระธรรมวินัยตั้งอยู่นี่ มรรคผลพระนิพพานก็ต้องตั้งอยู่ เพราะว่าตัวนี้ถ้าจะพูดถึงว่าก็อยู่ในมรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาก็อยู่ในนั้นก็อยู่ในศีลอีก ศีลสมาธิปัญญาก็คือมรรคแปดมรรคแปดก็คือทางที่เดินเข้าสู่ในมรรคในผลในเมืองพระนิพพานพอรวมมาแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นก็เอาศีลขึ้นก่อนเอาศีลขึ้นก่อนก็แสดงว่าศีลเป็นอายุของพระพุทธศาสนานั่น ศีลเป็นทางนำพาเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เข้าสู่มหาปรินิพพานที่เรียกว่าสีเลนะนิพุติงยันตินั่นก็ลงตรงนั้นเลยอ่ะ มันก็ด้วยอำนาจศีลทางนั้น เราจะบอกว่าศีลไม่สำคัญ นั่น พอ ให้ปล่อยวางเลยให้ละไปเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกพวกเปรตพวกผีนั่นในเพศของพระเหลืองนั่นหรือพวกผู้เหลืองหัวหมาถ้าพูดอย่างนั้นเรากล้าพูดเต็มไม่เต็มหน่วยนะ เนี่ยเราก็เอาพระวินัยเป็นใหญ่นั่นแหละในถ้าจะเอาเปรตเอาผีในจิตในใจของตัวเองเป็นใหญ่อย่าบวชมาดีกว่า เนี่ยไปลัทธิอื่นศาสดาอื่นซะเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติอย่างนั้น ถ้าบอกว่าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่มันก็ทำได้นี่ ในสมัยก่อนนี่ก็ยังมีอยู่นี่เนี่ย นั่น นักบวชนอกพระพุทธศาสนา สมัยก่อนก็มี จะเป็นหัวโล้นเรื่อยอะไรนี่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายแล้วนะ โกนหัวเรื่อยอะไรนี่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่พูดว่ามันก็มี นั่นตัวนั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นการ อะไรล่ะเป็นการที่บอกว่า อายุของพระพุทธศาสนา มีพระพุทธเจ้า อยู่กี่พระองค์นะมี พระเวสสภูหรือว่าพระวิปัสสีหรืออะไรนี่แหละ หรือพระเวสสภู หรือพระสิกขีนี่แหละสามพระองค์ นี่ว่า ไม่ได้บัญญัติตัวนี้นะคือไม่ได้สืบทอดในการต่ออายุของพระวินัย อันนี้ คือไม่มีการว่าให้ศาสนาต่อไปเลยสิ้นอายุของ พระองค์แล้วก็คือดับไปเลยอ่ะ พูดง่ายว่า คงไม่มีการทำสังคายนานะถ้าจะพูดถึงในตำรานี่นะ มีพระพุทธเจ้าอยู่สามพระองค์นี่แหละก็ลืมชื่อนะ เราก็ศึกษานานแล้วนะ นั่นนะเวลาที่พระองค์เขาว่าสิ้นอายุนั่นเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วปั๊บนี่ ก็ไม่มีการทำสังคายนาต่ออายุพระพุทธศาสนา แต่มีผู้บวช เนี่ยพอบวชออกจากราชามหากษัตริย์ก็ยังวางก้าง กระดุมที่เศรษฐีผู้มั่งคั่งก็วางก้างออกจากยาจกขอทานก็เป็นไปอย่างนั้นมันก็เลือกชั้นวรรณะกัน เมื่อ พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า พระองค์นั้น ได้คือพระองค์ได้เข้าสู่มหาปรินิพพาน เมื่อพระองค์เข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วเนี่ยผู้ที่บวชก็มีแต่ว่าบวชต่างสกุลนะบวชต่างสกุล นั่นก็ออกจากราชาพระมหากษัตริย์ นั่นแล้วจากเศรษฐีก็ดีกระดุมพีผู้มั่งคั่ง นั่นแล้วก็จากไอ้นั่นก็จากไอ้อะไรล่ะก็จากพวกยาจกขอทานไปนะมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ พอไปแล้วมันก็ไม่ได้ร้อย เหมือนพวงมาลาที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินี่ถ้าพูดถึงว่า อายุของพุทธศาสนานี่อยู่ที่พระวินัยพระวินัยนี่เขาจะเปรียบเสมือนได้ลักษณะทำนองว่า ไม้ต่างดอกไม้ต่างสี เอามาวางรวมกันแล้วก็ร้อยเข้าด้วยกันให้เป็นพวงเดียวกันที่เรียกว่าพระวินัยเดียวกัน ดูเข้าใจไหมก็ตัวนั้นเหรอตัวนั้นพุทธศาสนาจึงจะอยู่แล้วก็ยืนยาวต่อไปได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่หรือว่าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง เราต้องเข้าใจด้วย นั่นก็พระวินัยนั้นเป็นอายุของพระพุทธศาสนาเมื่อพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาพุทธศาสนาก็จะต้องตั้งอยู่อย่างนั้นเนี่ย แล้วก็มรรคผลปณิพพานก็ต้องตั้งอยู่อย่างนั้น นี่พวกรู้พวกหลังเข้าใจด้วยนี่เราพิจารณาตามความจริงเป็นอย่างนั้นนี่หลวงปู่พิจารณาแล้ว พิจารณาโดยถ่องแท้นี่ พิจารณาตึกตองดูนี่ว่าโอ้มันเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ นี่ก็ถ้าไม่มีพระวินัยแล้ว พระเนี่ยก็มีแต่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง มีลูกมีเมียเหมือนประเทศอื่นนั่นน่ะผู้ไม่มีพระวินัยอ่ะ แล้วเขาก็ทำได้ที่พวกเราก็ทำได้ที่ ลวงโลกมันลวงได้สบายนี่ใช่ไหมล่ะคนก็ไม่รู้นี่มีพระก็ต้องมีลูกมีเมียเอ้าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่คือพระไปทำบุญกับผู้นี้นะ มีลูกมีเมียก็ไม่ได้ไปเกี่ยวไม่ได้ไปก้าวก่ายตรงนั้นเพราะว่าพระวินัยถูกทำลายไปแล้ว ไม่มีใครถือพระวินัยอีกแล้วพระก็ไม่ถือพระวินัยอีกแล้วเห็นไหมล่ะที่หลวงปู่ไป ทำเปียนอยู่ที่ถ้ำมังกรนั่น เขาก็มีเมีย มีลูก อุ้มลูกมา แล้วก็เอาลูกเอาเมียไปไว้ที่กุฏิแล้วก็ห่มผ้าเหลืองมา แล้วก็ออกมา เขามาทำบุญที่นั่น นี่ที่ภูมังกรนี่ที่ภาคเหนือนี่เขาก็อยู่นั่นอยู่นั่นเป็นเดือนนั่นดูพฤติกรรมของพระที่มีลูกมีเมียเนี่ยขนาดนั้นนะ เนี่ยไม่ใช่ว่าเรานี่ไปประมาทจับจ้วงคนนั้นคนนี้นี่พูดตามความเป็นจริง ก็พระวินัยเป็นอายุของพระพุทธศาสนา ถ้าพระวินัยตั้งอยู่พระพุทธศาสนาก็จะตั้งอยู่อย่างนั้นมรรคผลพระนิพพานก็ตั้งอยู่อย่างนั้นไม่เสื่อมไปไหน เนี่ยนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจไม่ใช่ว่าเรานี่ประมาทจับจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์รุ่นนั้นนี่นะนั่นไม่ใช่ว่าจะมีแต่การก่อสร้างมีแต่การก่อสร้างแล้วพระวินัยล่ะเอาไว้ไหนอ่ะ นั่นแล้วทำพระวินัยเอาไว้ที่ไหนล่ะนั่นก็คือตัวแทนของพระพุทธเจ้านั่นก็คือพระพุทธเจ้านี่พระวินัยก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมก็คือพระพุทธเจ้านั่น ก็ทำวินัยก็รวมกันนั่นลงที่ไหนก็ลงที่ใจด้วยความเคารพนอบน้อมอย่างสูงสุดนั่นมันก็ฝังลึกตรงนั้นนั่นสมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆนั่นนี่พูดให้ลูกหลานฟัง เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครมายุ่งไม่ค่อยมีใครมาถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ที่ ใช่ไหมล่ะไปถือการก่อสร้างเป็นใหญ่ถือสายนั้นสายนี้เป็นใหญ่นี่แลจึงทำให้พุทธศาสนาเสื่อมไป นั่นครูอาจารย์มหาพูดนี่มันก็ใช่100 ปีนี่ แน่ใจว่าเสื่อมแน่นอนถ้าไม่ถือพระวินัยถือธรรมเป็นใหญ่ เนี่ย ก็ถ้าเป็นกันแบบนี้ก็จะเสื่อมในราว100 ปีแน่นอน เพราะมีแต่การก่อสร้าง ไม่ได้ยกพระวินัยขึ้นไม่ได้ยกหลักคำสอนขึ้นเลย ถ้ายกวินัยขึ้นก็ตัดออกตัดออกตัดออกนั่น ไม่มีความเคารพเทิดทูน ไม่รักษาไว้ ก็เลยจางหายเหมือนควันบุหรี่ ก็เหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้า พูดว่าจริงในสมัยทำสังคายนาครั้งแรกนั่นเราพิจารณาไตร่ตรองดูนี่เราไม่เหมือนหมู่นะนี่เราเคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระธรรมคือคำสอนที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้คือพระวินัยตัวนั้นนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าเราก็บวชมานี่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองแล้วก็ทำอยู่ไปกินไปตามภาษีภาษานั่นแหละพวกเปรตในเพศพระเหลืองพวกพระเหลืองห่มหมาเนี่ย จึงทำให้ศาสนาเสื่อมพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ เนี่ยเรากล้าพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยพระที่ไม่มีพระวินัยเนี่ยถือว่าเป็นพระเหลืองห่มหมาเป็นเปรตเป็นผีในเพศพระเหลืองเป็นผู้ทำลายศาสนานี่เรากล้าพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปค้นดูที่ในคัมภีร์เวลานี่ก็มีหมดที่ เดี๋ยวจะว่าเราประมาทจาบจ้วงหมู่คณะพ่อแม่ครูอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่าโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่หรือวัดวารามใหญ่ นั่นคืออายุของพระพุทธศาสนาที่จะเจริญรุ่งเรืองต่อไป ไม่ได้บัญญัติอย่างนั้นนี่ ถ้าจะพูดถึงในตำราก็ไปค้นดูที่อยู่หน้าไหนก็ไปค้นดูพระไตรปิฎกอันไหนก็ไปค้นดูที่ นั่น ที่บอกว่าพระวินัยคืออายุของพระพุทธศาสนา ถ้าพระวินัยตั้งอยู่พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่นั่น มันเป็นจริงไหมล่ะ นั่นไม่ใช่ว่าโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่ตั้งอยู่นี่พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองก็ไม่เห็นบัญญัติไว้ เนี่ยพอพระวินัยถูกทำลายปั๊บ แล้วพระอยู่ที่ไหนล่ะ นั่นมันก็จะเหมือนในประเทศอินเดียนั่น นลันทาถูกเผาก็เพราะว่าพระวินัยของพระไม่มี ถูกศาสนาอื่นศาสดาอื่นกลืนหมด นลันทาจึงถูกเผาวอดวายวัดวาอารามในอินเดียจึงถูกเผาวอดวาย ก็เพราะใครเป็นผู้ทำ ก็พวกนี้แหละก็พวกเรานี่แหละเป็นผู้ทำไอ้โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่แหละหัวหน้าใหญ่นี่เป็นผู้ทำ นี่แหละพวกผู้เหลืองห่มหมานี่แหละ นั่นผู้ดียกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญพ่อแม่ครูผู้ที่ทรงมรรคทรงผลผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยอันนี้พูดเฉพาะพวกเปรตพวกผีพวกผู้เหลืองห่มหมาเนี่ยนะ เนี่ยพวกที่ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมนี่เราไม่เป็น ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่เราอยู่ป่าอยู่เขานี่มีหน้าพวกช้างพวกเสือพวกงูพิษพวกจิตวิญญาณที่ดุร้ายจึงหมอบราบคาบในป่าในเขาเนี่ย ก็เพราะเหตุพระวินัยที่เรารักษาไว้ด้วยชีวิตเป็นสัจจะบารมีเรา ตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาเลย ขนาดนั้น จนชนิดที่ฝังลึกบอกว่า เมื่อข้าพเจ้าไม่สามารถพบผู้บริสุทธิ์ได้ มันก็นึกตึกตองตามความเคารพนั่นแหละไม่ได้นึกตึกตองอย่างอื่นนะ ข้าพเจ้าจะไปกราบขอขมาพระพุทธเจ้าพระสงฆ์โน่น ในเมืองพระนิพพานโน่นแสดงอาบัติที่โน่นดูที่มันบ้าไหมบ้าแบบสุดแต่บ้าในทางดีบ้าในการรักษาพระพุทธศาสนาบ้าในการรักษาพระธรรมพระวินัย เนี่ยเรายอมว่าใครจะว่าเราบ้าบอคอแตกแล้วแต่ก็เหมือนหมู่คณะว่าเรานั่นแหละโอ้ยจริงจังเกินไปเข่งเกินไปไม่เข่งที่ไหนล่ะ นั่น ผู้ที่เข้าใจธรรมะผู้ที่เคารพพระศาสดาผู้นั้นจะไม่ถือว่าเคร่ง ธรรมดาอยากให้เป็นล้านๆข้อโน่นนั่นผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์ ย่อมคิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยกเว้น พวกพระเหลืองห่มหมา ไม่คิดหาแต่เรื่องแต่ราวที่จะเพิกออกถอนออกนี่หน่อยไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรที่ก็ใจเปรตใจผีใจ มนุษย์มันไม่มีไม่ใจหมูใจหมานี่เห็นไหมล่ะมันก็เอาผ้าเหลืองห่มไปที่ไปหาอยู่หากินกันทั่วโลกดินแดนเห็นไหมล่ะนี่เราพูดตามความจริงนะไม่แคร์ใครด้วย เนี่ยไอ้กาพ่อแม่ครูอาจารย์มาก็สาธุยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อม แต่อยากเห็นไง อยากเห็นผู้ที่ทรงพระวินัยอย่างละเอียดละออและประพฤติปฏิบัติตามนั้น ไม่ใช่ผักชีโรยหน้าคือสมบูรณ์บริบูรณ์ตัวนี้จะนำพาพวกเรานั้น เข้าสู่คติที่ดีหากแม้นไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ในปัจจุบัน ก็จะนำพาให้พวกเราเข้าสู่คติที่ดีลูกต้องเข้าใจด้วยเพราะเราเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนานั้นเป็นผู้รักษาพระธรรมพระวินัยเพื่อต้องการให้พระพุทธศาสนามีอายุยืนยาวนานต่อไป ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าเมื่อศาสนาพุทธยืนยาวนานต่อไปด้วยธรรมด้วยวินัยมรรคผลพระนิพพานก็อยู่ที่นั่นไม่ได้อยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าทรงบัญญัตินี่แหละตราบใดที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นั่น มรรคแปดก็คืออะไรก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลขึ้นก่อน นั่นศีล เราก็พ้นขั้นปลายเลยนั่นศีลนิพพุติงยันติ นั่นศีลนำความสุขขั้นสุดยอดคือเมืองพระนิพพานมาให้นั่นเห็นไหมล่ะไม่งั้นหลวงปู่จะเข้มงวดกว่าขันตัวเองได้เป็นฆราวาสเหรอ เนี่ยพอมาเห็นหมู่คณะเนี่ยโอ้ยมันรับยากเรานี่นะ นั่นอยู่รูปเดียวเรายิ่งเข้มงวดกว่าขันมากที่สุด เนี่ย เรามา หย่อนลงให้กับลูกกับหลานในช่วงที่เราออกหลวงพ่อจงหาโลกเนี่ย เราก็หย่อนได้แค่นั้น แค่นี้แต่มากกว่านี้เฮ้ยเราไม่เล่นด้วย นั่นเราเข้าหมู่เข้าคณะลองดูถ้าหมู่คณะ ชนิดที่บอกว่าละหลวมมากเกินไปเราก็ถอยเราก็ไม่เล่นด้วย นั่น ร่วมกินก็ดีร่วมอยู่ก็ดีนั่นในพระภิกษุผู้ทำลายศาสนาทำลายหลักธรรมหลักวินัยเราก็พลอยด่างพลอยไปด้วยนี่พูดให้ลูกหลานฟัง เนี่ยพูดถึงเรื่อง ศีลของพระเนี่ย เราต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าพระรักษาศีลสมบูรณ์บริบูรณ์อายุของพระพุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ คือมี คำบัญญัติไว้อยู่ใน คัมภีร์ใบลานนั่นแหละ ที่พูดถึงว่าศีลคืออายุของพระพุทธศาสนาเป็นอายุของพระพุทธศาสนา นั่น คือพระวินัยนี่เรียกว่าศีลเนี่ยพระวินัยนี่เป็นอายุของพระพุทธศาสนา เมื่อพระวินัยตั้งอยู่พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่เนี่ยเราจะทำใดหรือเราจะรักษาเอาพิจารณาเอานะลูกนะให้พิจารณาเอาด้วยหมู่คณะครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์นะผมกราบขอขมาด้วยจำเป็นต้องพูด นั่น ไม่พูดไม่ได้ ไม่พูดก็จะอยู่เงี้ย ก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาปกป้องที่พระวินัยเนี่ยไม่ใช่ว่าพากันหลบหลบซ่อนซ่อนก่อก่อสร้างสร้างแล้วตัวนี้คือข้าพเจ้ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างด้วยการก่อการสร้างตัวนี้คือพระพุทธศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรือง อะไรเจริญรุ่งเรืองเปรตผีในใจไหม เราก็จะพิจารณาเราก็จะพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเปรตผีในใจไหมที่ว่าเจริญรุ่งเรืองนั่นไม่ใช่เรื่องมรรคเรื่องผลเจริญรุ่งเรืองเปรตผีในใจของพวกเราเจริญรุ่งเรืองเป็นผู้ทำลายศาสนาต่างหากไม่ใช่เป็นผู้รักษาศาสนาและสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อไปเนี่ยเราต้องรักษาไว้ให้ดีก็คือพระวินัยเพราะพระวินัยเป็นอายุของพระพุทธศาสนา เมื่อ พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยพระวินัยตัวนั้น เพราะพระทุกพวกเราเป็นผู้ที่ดูแลรักษาใช่ไหมล่ะแล้วก็บอกกับญาติโยมที่ นั่นนี่พระวินัยของพระเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะนี่การรับประเคนเป็นอย่างนี้นะนี่ของ7 วันนะ นี่ของวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะ นี่ของจากเช้าจนถึงเที่ยงนะก็บอกที่นี่ของตลอดไปนะ การลิกศีลก็บอกแจ้งแก่ญาติโยมให้เขาเข้าใจที่เขารักษาด้วยกันนะลูกหลาน นี่บุญเกิดขึ้นจากการรักษาพระพุทธศาสนา เราจะมาทำลายที่ถ้าเราทำลายเราก็ไม่ได้อะไรเลยนั่นมีแต่บวชมาเพื่อทำลายบวชมาก็ทำลายโยมก็ทำลายด้วยกันพระก็ทำลายด้วยกัน นั่นมันก็ จบเกมจมเลยนั่นไม่ถึง100 ปีหรอกนี่ถ้าเรารักษาไว้นี่ลูกอย่าว่าแต่100 ปีเลยเป็นพันปีเป็นหมื่นปีแสนปีมันก็ไปได้ถ้าผู้ใดเคารพ แต่กลัวว่ามันจะเป็นเหมือนที่ผู้จัดมหาพูดนะที่ เราถึง100 ปีไหมล่ะใช่ไหมล่ะหลวงปู่นี่ก็จะอยู่ ไม่ถึงหรอกอยู่แค่นั่นแหละ70 80 90 ปีนี่แหละถ้าสูงสุดนะหรือไม่ถึงอ่ะอาจจะตายวันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ใครจะไปทราบได้เอาพูดให้ลูกหลานฟังเอาแค่ลูกนะขออนุโมทนาลูกสาธุสาธุ